ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยคณะครุศาสตร์ได้จัดกิจกรรม Chinese New Year and Student Innovative Challenge 2023 ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ จิตเจริญสอนขวัญ คณบดีคณะครุศาสตร์ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงาน โดยมีอาจารย์และนักศึกษา สาขาวิชาภาษาจีน คณะครุศาสตร์ให้การต้อนรับ วัตถุประสงค์ในการจัดงาน Chinese New Year and Student Innovative Challenge 2023 ดังกล่าวนี้ ทางหลักสูตรสาขาวิชาภาษาจีนได้เล็งเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ภาษาจีน ควบคู่กับการเรียนรู้และอนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามของชาวไทยเชื้อสายจีน และชาวไทย จึงได้จัดกิจกรรมวันตรุษจีนนี้ขึ้นมา ภายใต้ชื่องาน Chinese New Year and Student Innovative Challenge ครั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษานักเรียนและผู้ที่สนใจได้แสดงออกความสามารถ ด้านภาษาและศิลปวัฒนธรรมประเพณี จนไปถึงการฝึกฝนเพิ่มพูนความรู้ด้านภาษา และวัฒนธรรมจีน จึงได้จัดกิจกรรมการประกวดความรู้ทักษะด้านภาษา และนวัตกรรมจีน โดยมีรายการดังนี้ 1. กิจกรรมประกวดการขับร้องเพลงจีน 2. กิจกรรมการประกวด Miss Chinese 3. กิจกรรมประกวดพูดสุนทรพจน์จีน หัวข้อวอเตอร์หม่งเซียน และ 4. กิจกรรมประกวดเต้น cover เพลงจีน
งานวันนี้เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมจีนนะครับ แล้วก็เป็นการให้ความร่วมมือระหว่างโรงเรียนโดยรอบมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็นักศึกษาเอกภาษาจีนเอง ในการเรียนรู้วัฒนธรรมจีน วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมร่วมสมัยไทยจีนนะครับ เป็นการเปิดโอกาสให้โรงเรียนนักศึกษาโดยรอบมหาวิทยาลัยนั้นได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ เป็นการสื่อสารวัฒนธรรมภาษาร่วมกันนะครับ คราวนี้เรามีกิจกรรมที่ให้โรงเรียนโดยรอบเนี่ยเข้ามาจัดกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยหลายกิจกรรมด้วยกันครับ ผมอยากให้ท่านประธานสาขาวิชาภาษาจีนบอกกิจกรรมสักนิดหนึ่งว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างครับเรียนเชิญอาจารย์นานาครับ
ค่ะสำหรับรายการที่มีการประกวดในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกิจกรรมร้องเพลงจีนค่ะ แล้วก็ประกวดเต้น cover เพลงจีน แล้วก็ประกวดสุนทรพจน์จีน และสุดท้ายก็จะเป็น ประกวด Miss Chinese ค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกที่มีความพิเศษที่สุดแต่ก็จัดมาทุกปีแต่ปีนี้พิเศษที่สุดครับ
พิเศษที่ว่าเราได้เชิญให้โรงเรียนรอบนอกเข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะ ก็จะมีหลาย ๆ โรงเรียนนะคะ มาจากภาคใต้ภาคอีสานมาเยอะเลยค่ะ จากภาคเหนือก็มีค่ะ ที่ส่งเข้ามาประกวดค่ะ
คณะครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะครับจริงๆแล้วมีหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาจีนนะครับผมคิดว่าเป็นราชภัฏ ไม่กี่แห่งหรอกครับที่เปิดหลักสูตรภาษาจีน แล้วที่คณะของเราเนี่ยนะครับสาขาวิชาภาษาจีนนั้นมีอาจารย์ที่มีความรู้ภาษาจีนจำนวนมากนะครับและมีความรู้ความสามารถหลายคนหลายคนไปจบการศึกษาที่ประเทศจีน กลับมาสอนให้นักศึกษาเรา แล้วนักศึกษาเราทุกคนเนี่ยสื่อสารเป็นภาษาจีนได้หมดนะครับ แล้วเรายังมีการนำนักศึกษาเนี่ยไปศึกษา อบรมอยู่ที่ประเทศจีนด้วยใช่ไหมครับ ก็และมีอาจารย์ชาวจีนมาสอนนะครับและต้องเรียนชี้แจงว่าเรามีนักศึกษาจีนในระดับปริญญาโทปริญญาเอกมาเรียนหลักสูตรการสอนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรามีความพร้อมด้านภาษาจีนมาก มีหลักสูตรคบภาษาจีนนะครับและมีนักศึกษาจีนมาเรียนหลักสูตรการสอนปริญญาโทปริญญาเอกครับเชื่อมั่นว่าถ้าผู้คนที่สนใจนะครับนักศึกษาที่สนใจ หรือครูบาอาจารย์ที่สนใจในการเรียนหลักสูตรโทเอกด้านภาษาจีนนะครับก็สามารถมาเรียนที่มหาวิทยาลัยของเราได้ครับผม
新正如意，新年发财。